มาเรื่องแล้วนะครับ ตอนนี้กลุ่มประเทศเกิดใหม่เนี่ยค่าเงินอ่อนยวบ ถึงแม้จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อดูดเงินก็ตาม แต่ค่าเงินก็ยังยวบอยู่ดีนะครับ เกิดอะไรขึ้นจะยวบนี้อีกนานไหมและไทยกระทบอะไรบ้าง เดี๋ยวคิมจะเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้เนี่ยมีข่าวข่าวล่ามาแรงนะครับเกี่ยวกับ emerging market หรือประเทศกลุ่มเกิดใหม่ประเทศกำลังพัฒนาทั่วโลกนี้เนี่ยกำลังประสบปัญหาอย่างหนักนะครับเรื่องของค่าเงินที่อ่อนยวบยาบเป็นปุยนุ่นเลยครับซึ่งการเกิดเงินเฟ้อทั่วโลกนะครับปริมาณหนี้ที่มหาศาลหรือแม้กระทั่งค่าเงินอ่อนค่าเนี่ยนะฮะก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกันเราก็รับรู้กันมานานนะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีบางประเทศนะครับที่เริ่มที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วเริ่มที่จะแบบว่าเฮ้ยขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อตรึงนะครับตรึงค่าเงินให้แข็งแกร่งกลับคืนมาครับเอาจริงก็เป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอเมริกาเนี่ยมีทิศทางจะขึ้นดอกเบี้ยที่เร็วขึ้นอาจจะเป็นปีหน้าอะไรเงี้ยครับทำให้ประเทศเล็กน้อยหลายประเทศเนี่ยชิงขึ้นดอกเบี้ยก่อนเพื่อจะไม่ให้แบบว่าเกิดช็อคเกิดแบบว่าค่าเงินยวบหนักครับซึ่งตามกฎเกณฑ์แล้วเนี่ยนะครับถ้าวันนี้เนี่ยขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับจะทำให้เงิน fund flow เนี่ยนะครับไหลเข้าหรือทำให้เงินเนี่ยแข็งนั่นเองนะฮะเหมือนเราเนี่ยครับให้พรีเมียมนะเฮ้ยฝากเงินกับเราที่ถือเงินสกุลเราสิได้ดอกเบี้ยนะถือพันธบัตรสิอะไรแบบนี้ก็จะดึงดูดค่าเงินเข้ามาใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนทิศทางการเกิดจะผิดผิดพลาดหรืออย่างไรนะครับหรือว่ากลับขั้วเลยนะครับหลังจากตอนนี้ค่าเงินนะครับในกลุ่ม emerging market เนี่ยครับสีดำเนี่ยตอนนี้อ่อนยวบครับท่ามกลางดอกเบี้ยที่ขึ้นสูงครับอารมณ์เหมือนกับว่าตอนนี้กินยาแล้วฉีดวัคซีนแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งยอมเจ็บแล้วเนี่ยในการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับคนในประเทศก็เรียกว่าโอดครวญนะถ้าเราเราดูภาพประเทศไทยเนี่ยที่ค่าขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยครับคนในประเทศนี่สรรเสริญแน่นอนนะครับแต่ว่าประเด็นเนี่ยยอมขนาดนี้แล้วแต่ค่าเงินก็ยังยวบอยู่ดีครับซึ่งตรงนี้ก็สันนิษฐานได้สองอย่างนั่นเองนะครับหนึ่งเลยในการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับไม่ช่วยหรือเปล่านะครับสองคือเฮ้ยขึ้นดอกเบี้ยคุณขึ้นน้อยเกินไปหรือเปล่าแล้วขึ้นประมาณไหนนะครับถึงจะหยุดการอ่อนค่าการไหลออกของเงินได้นะครับซึ่งในอดีตนะครับเคยมีหลายเคสที่ทางรัสเซียเองก็ตามขึ้นอัตราดอกเบี้ยทีเดียวแรงๆเปี้ยงเลยนะครับเพื่อจะหยุดยั้งการเงินไหลออกหรือค่าเงินอ่อนค่านี่นะครับก็ต้องรอดูว่าเฮ้ยถ้าวันนี้เนี่ยยอมเจ็บปวดแล้วเนี่ยแต่ ยังดึงค่าเงินไม่ได้เนี่ยนะครับจะต้องเท่าไหร่ครับหรือกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยก็มีการที่ฟื้นตัวกลับมาได้อย่างรวดเร็วนะครับหาดูจากกราฟนะ กลุ่มประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยตอนเกิดโควิดเนี่ยก็ลบไป สี่จุดห้า ใช่ไหมครับแล้วตอนนี้ฟื้นมาประมาณห้านะครับแล้วปีหน้าจะฟื้นประมาณสี่นะครับอันหากมองในจุดๆนี้นี่นะครับในมุมที่ประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยนะฮะแถมเติบโตได้ค่อนข้างดีกว่าประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยนะครับในมุมของความเสี่ยงนะคนเนี่ยก็ยินดีนะครับที่จะไปลงทุนหรือเอาเงินไปฝากหรือกักเก็บความมั่งคั่งไว้ในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วมากกว่านั่นเองครับอย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าในมุมของนักลงทุนเนี่ยนะครับถ้าจะมาลงในประเทศ emerging market โอ้ต้องแบบ growth เติบโตดีๆนะโอกาสยังเพียบถูกไหมฮะดอกเบี้ยก็บานออกเบี้ยก็ได้เยอะอะไรเงี้ยถึงจะดึงดูดเงินนะแต่เวลาที่วันนี้เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่ความเสี่ยงรอบด้านนะครับเศรษฐกิจต่างๆนานาเนี่ยดูคุกรุ่นดูขมุกขมัวนะครับวันนี้เนี่ยเอาเงินมาอยู่ที่ที่มั่นคงและดอกเบี้ย พอๆกันหรือเติบโตพอกันเนี่ยถ้าจะดีกว่าครับ ซึ่งนับนะครับเรื่องของความเสี่ยงนะฮะที่ซ่อนอยู่ใต้พรมอย่างเช่นตัว China Evergrande ต่างๆนานานะครับฟองสบู่อสังหาเนี่ยนะที่มันคุกคามและกันเศรษฐกิจในเอเชียหรือตลาด emerging market เกิดใหม่เนี่ยให้ดูสั่นคลอนให้ดูน่ากังวลนะครับและตอนนี้เนี่ยเป็นจุดหนึ่งจุดนะฮะที่ประเทศเนี่ยหรือที่โลกเนี่ยนะครับเกิดหนี้สินที่เติบโตมากๆเลยนะครับล่าสุด global debt เนี่ยนะครับก็แตะถึง สองร้อยแปดสิบ trillion แล้วนะครับแล้วก็ต่อ จี ดี พี เองก็เติบโตพุ่งสูงด้วยท่ามกลางวิกฤตท่ามกลางโควิดครับซึ่งปริมาณที่คุกคามแบบนี้นะครับแต่ว่ายังโชคดีไงที่ดอกเบี้ยเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ดอกเบี้ยมันค่อนข้างต่ำอย่างไทยเราเองเนี่ยก็ลดอัตราดอกเบี้ยเหลือประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่คำถามคือว่าวันนี้เนี่ยถ้าอเมริกาพี่ใหญ่เนี่ยจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับและลูกน้องจะลูกน้องเรียกว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับอ่ะหรือประเทศกลุ่มกำลังพัฒนาเนี่ยครับต้องขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่เพราะทีนี้เขาขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่ดึงเงินที่ไหลออกไปกลับเข้ามาได้เลยครับเพราะซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าประเทศกลุ่มนี้เนี่ยครับไม่มีเครื่องมือทางการเงินที่เจ๋งเท่ากับพี่ใหญ่นะครับอย่างเช่นทางเฟดเองทางอเมริกาเองเนี่ยนะครับก็มีการอัดฉีดเติบโตขึ้นอย่างมหาศาลนะครับเรียกได้ว่าปริมาณเงิน money supply ต่อปีเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็เรียกว่าพุ่งกระฉูดเลยครับตอนนี้อยากจะยกอย่างสักสองประเทศนะครับที่ประสบปัญหากับค่าเงินที่เสื่อมค่าและก็อ่อนแรงนะฮะหนึ่งนั้นเนี่ยคือประเทศตุรกีนั่นเองครับตอนนี้ค่าเงินของตุรกีนะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐนะครับก็เรียกว่าอ่อนค่ามาโดยตลอดนะฮะจากเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเกือบถึงหนึ่งอ่ะตอนนี้เหลือ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับมันก็โหมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยวบมาแล้วครับแล้วไปดูราคาทองคำนะครับในสกุลของตุรกีลิรานะครับจะเห็นภาพว่าทองคำตอนนี้ all time high อยู่นะฮะซึ่งถ้าเทียบกับเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยนะครับตอนที่ทองคำ all time high ครั้งก่อนหน้านี้นู่นเลยนะในปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพัน นะครับตอนนี้ทองคำตุรกีนี่ขึ้นไปประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วฮะก็เรียกว่าเติบโตจุด all time high ไปถึงสกุลดอลลาร์นะครับถึง ห้า เท่าเลยครับและสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนั่นคือในช่วงปีหลังๆนี่นะครับในปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้นี่นะครับก็มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสองพันสิบสองเนี่ยอัตราดอกเบี้ยอยู่ประมาณสักหกนะครับเจ็ดนะฮะถึงมาแถวๆนี้เนาะพอขึ้นอัตราดอกเบี้ยนี่นะครับคิดว่าเฮ้ยจะช่วยได้แต่ความจริงแล้วเงินก็ยังอ่อนยวบอยู่ดีครับตัวเลขเงินเฟ้อของตุรกีเนี่ยนะฮะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและยังคงจะมีปริมาณที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆดูเหมือนว่าจะช่วยหรือจะกู่กลับมายากเลยครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ตุรกีนะครับหลายประเทศก็เจอเหตุการณ์แบบนี้คล้ายๆกันเลยเช่นบราซิลเองก็ตามที่มีเอ่อ inflation หรือเงินเฟ้อเนี่ยประมาณปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับและในทางเดียวกันเนี่ยครับทองคำของเขาเนี่ยก็ all time high เช่นเดิมนะครับที่ผมพูดถึงราคาทองแล้วก็ค่าเงินที่อ่อนเนี่ยให้เพื่อเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าหนังทองคำบ้านเราเนี่ยนะโอเคละหลายคนก็แซวว่าโอ๊ยไม่ค่อยขึ้นไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าวันนี้เนี่ยเรามองในกลุ่มประเทศที่อ่อนแอด้านการเงินค่าเงินเสื่อมค่าอย่างรวดเร็วหรือเงินเฟ้อหนักๆเนี่ยครับทองคำของเนี่ย all time high ไปเยอะเลยนะครับก็เห็นภาพชัดเจนอย่างว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณ hedging นะครับหรือว่า รักษาหรือการประกันความเสี่ยงนั่นซื้อทองคำสักส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็จะ hedging กับค่าเงินที่สูญเสียอย่างรวดเร็วแล้วทองคำคุณก็จะแบบบวกลบกับหนี้แล้วยังโอเคไม่ขาดทุนแล้วกันครับซึ่งตอนนี้ครับเหตุการณ์ล่าสุดเลยคือตุรกีเนี่ยนะครับก็ลดอัตราดอกเบี้ยนะครับเออลดลงไปเลยนะฮะเมื่อกี้นี่เห็นภาพแล้วเขาขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วซึ่งขึ้นแล้วก็ช่วยไม่ได้นะครับแต่ว่าข้างในประเทศเนี่ย local เนี่ยก็คือเดือดร้อนถูกไหมฮะตอนนี้ก็เลยโอเคตัดสินใจไม่ขึ้นแล้วนะครับก็ลดอัตราดอกเบี้ยเลยเพื่อให้คนภายในเนี่ยนะครับยังอยู่ได้ธุรกิจยังหมุนไปได้ถึงแม้ว่าค่าเงินจะอ่อนค่าและยวบต่อไปก็ต้องรักษาข้างในก่อนนะครับพอพูดปุ๊บเนี่ยครับค่าเงินตุรกีก็ดีดเลยนะครับคือดีดลงนะนั่นคือ อ่อนค่าเทียบกับดอลลาร์นั่นเองครับซึ่งถ้าพูดในมุมนี้นะครับนักวิเคราะห์หลายคนก็เริ่มมองว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะที่ไม่ได้แรงพอที่จะหยุดชะงักเงินเฟ้อหรือดึงเม็ดเงินเข้ามาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะที่แบบว่าอเมริกาประเทศแม่ที่ความเสี่ยงต่ำมากกว่าแถมให้ดอกเบี้ยที่แบบเริ่มที่จะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับประเทศเล็กๆเนี่ยขึ้นสู้ขึ้นตามไม่ไหวแน่ๆครับจะดึงเงินเข้ามา fund flow เข้ามาถ้าจะยากนะครับก็เลยอาจจะตัดสินใจที่แบบอ่ะไม่ขึ้นและยอมนะฮะลดอัตราดอกเบี้ยช่วยคนข้างในไปเลย เอส เอ็ม อี จะอยู่ได้แต่ค่าเงินเนี่ยเตรียมอ่อนยวบเลยครับทำให้คนหลายคนมองว่าต่อจากนี้ต่อไปจะอ่อนลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับซึ่งแม้กระทั่งเงินบาทไทยเองก็ตามนะครับที่ตอนนี้เนี่ยทางกนง.ก็คงดอกเบี้ยนะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สิขยายตัวได้ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คืออ่าก็ไม่ได้ติดลบก็ยังดีนะครับซึ่งตัวค่าเงินบาทก็อ่อนสุดในรอบสี่ปีเลยนะครับก็จับตาว่ามีบางคนก็วิเคราะห์นะหลายแบงก์ก็วิเคราะห์ว่าให้จะอาจจะอ่อนไปมากกว่านี้หรือเปล่าอาจจะแตะสามสิบหกไปสี่สิบหรือเปล่าเนี่ยนะครับก็ต้องรอดูนะซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าการเกิดเงินเฟ้อเนี่ยนะฮะจากการที่น้ำมันเนี่ยราคาแพงเนี่ยอาจจะไปออกในประมาณ สี่ถึงห้า เดือนหรือประมาณปีหน้าเลยครับแต่ท่ามกลางการอ่อนค่าของบรรดา emerging market นะครับมีสกุลเงินหนึ่งที่กำลังแข็งค่าอยู่และน่าสนใจมากเลยนั่นคือสกุลรูเบิลนะครับของทางรัสเซียเองเนี่ยตอนนี้รูเบิลแข็งค่านะครับโอ้ my god ครับสาเหตุที่สำคัญเนี่ยก็คือประเทศรัสเซียเนี่ยมีปริมาณหนี้นะครับต่างชาติเนี่ยหนี้ต่อ จี ดี พี น้อยมากนะครับหรือที่ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เองนะฮะก็อย่างว่าครับรัสเซียเหมือนเป็นประเทศที่แบบคนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไงพอไม่ชอบก็ไม่ค่อยให้กู้พอไม่ให้กู้ปุ๊บหนี้ก็เลยไม่ค่อยมีนะครับก็เลยโอเคแข็งแกร่งเลยนะครับเรื่องไม่พอครับรัสเซียเนี่ยมีปริมาณ reserve ที่เป็นทองคำสูงอันดับต้นๆของโลกอีกด้วยนะครับซึ่งทางจีนเนี่ยมีประมาณ เก้าหมื่น ล้านนะครับทางรัสเซียมีประมาณหนึ่งร้อยล้านนั่นเองเนาะแต่ว่าเมื่อเทียบต่อประชากรแล้วเนี่ยรัสเซียมีทองคำต่อประชากรเยอะกว่าเยอะเลยครับเพราะการนี้หรือเปล่าครับการที่รัสเซียเป็นประเทศที่มีน้ำมันทรัพยากรธรรมชาตินะครับแร่มีค่าบวกกับทั้งตัวสกุลเงินเขาเนี่ยธนาคารกลางเนี่ยมี reserve ที่เป็นทองคำเยอะนะครับทำให้ค่าเงินเขาเนี่ยหรือว่าแบบประเทศเนี่ยนะครับเป็นเหมือนกึ่งกับหลุมหลบภัยทำให้คนมั่นใจค่าถือเงินสกุลเงินนั้นในประเทศนั้นๆครับหากเปรียบเทียบว่าสกุลเงินแต่สกุลเนี่ยครับก็จะสะท้อนถึง ระบบเศรษฐกิจของประเทศนั้นด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าตอนนั้นไทยเนี่ยระบบการเงินพังระเบิดต่างๆนานาสกุลเงินก็อ่อนยวบถูกไหมฮะก็เละเทะกันเลยนะเหมือนที่ตุรกีพยายามจะดึงอัตราดอกเบี้ยดึง fund flow เข้ามานะครับแต่หากมองในมุมนี้รัสเซียเป็นประเทศหนึ่งที่มีความมั่นใจและกันว่าเฮ้ยถือรูเบิลอ่ะแข็งเว้ยแข็งโป๊กเลยไปถือเงินอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะเสื่อมค่าอ่อนค่าเอาจะถือเงินดอลลาร์ก็พอได้นะแต่ถ้าเลือกเนี่ยรูเบิลเองก็เป็นหนึ่งในน่าจับตามองเพราะว่าหนี้สาธารณะหนี้ต่อ จี ดี พี ก็ค่อนข้างต่ำมากนะครับบวกกับทองคำก็ back เยอะนะฮะซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยนะครับบรรดาธนาคารกลางหลายประเทศก็ถือทองคำกันเยอะรวมถึงไทยด้วยนะครับซึ่งจีนรัสเซียอินเดียเนี่ยเขาก็ค่อยๆทยอยเข้าทองคำเรื่อยๆอยู่แล้วอย่างที่เราเห็นนะครับถามว่าทองคำเนี่ยจำเป็นแค่ไหนนะครับคือยามที่เราไม่มั่นใจกันเนี่ยนะครับคนกลัวไม่มั่นใจในเงินสกุลต่างๆเนี่ยทองคำก็เป็นที่พึ่งทางใจเป็นเงินสกุลของโลกไหมเงินของพระเจ้าอะไรประมาณนี้นะครับหากดูเนี่ยตัวเลขการถือครองทองคำของประเทศต่างๆเนี่ยนะครับในปี สองพันแปด นะก็อันดับหนึ่งครับอเมริกานะครับอันดับสองเยอรมันนะครับอันดับสามนี่ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับพ่อทุกสถาบันเอาเป็นองค์กรการเงินระดับโลกแล้วกันนะฮะซึ่งคุณรู้ไหมครับว่า ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยนะครับตอนที่หลังเกิดโควิดมาเนี่ยนะครับมี holding ของทองคำเนี่ยพุ่งเลยนะครับอาจจะเพราะว่าราคาทองคำระมังที่มันเติบโตขึ้นนะครับแต่ก็เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งที่ถือทองคำเยอะอันดับต้นๆของโลกใบนี้เยอะกว่าประเทศอ่ะคือคือเยอะอันดับโลกอ่ะเยอะกว่าประเทศอันดับสามของโลกนับเป็นประเทศนะเพราะองค์กรเล็กๆแต่มีทองอันดับสามเมื่อเทียบกับประเทศทั้งโลกอ่ะถือว่ามหัศจรรย์มากนะครับก็ชัดเจนครับองค์กรนานาชาติที่ปล่อยกู้ต่างๆนานารับดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับก็นะครับก็ธรรมดาที่จะมีทองคำเยอะต้องมีหลักประกันเอาไว้ก่อนเพื่อความน่าเชื่อถืออะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งช่วงหลังๆนี้ก็มีคนมาร้องเรียกว่า ไอ เอ็ม เอฟ นะครับคุณช่วยขายทองเหอะคุณกำไรทองใช่ไหมขายทองมาช่วยประเทศที่ยากไร้หน่อยได้ไหมนะฮะประเทศลูกหนี้คุณนะครับลูกค้าเรียกว่าลูกค้าดีกว่าประเทศลูกค้าคุณย่ำแย่เละเทะอยู่แล้วเนี่ยนะทำไมกำไรทองไม่ขายทองมาช่วยเขาบ้างนะครับไม่ดูแลลูกหนี้เลยนะฮะอะไรก็ว่ากันไปนะครับแม่ ไอ เอ็ม เอฟ จะขายทองเลยฮะโอ้คิดไม่ออกเหมือนกันครับอันนี้ก็ต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับเรื่องของค่าเงินบาทไทยอย่าง emerging market เองก็ตามที่ดูเหมือนว่าการขึ้นดอกเบี้ยอาจจะไม่ได้ช่วยแล้วถ้าไม่มากพอนะฮะและถ้ามากพอสิข้างในจะไหวไหมเนี่ยก็อยู่ที่จุดที่วัดใจมากจะไปต่อไปมากแค่ไหนหรือบางคนปล่อยไหลเลยไม่ขึ้นแล้วดอกเบี้ยเอาข้างในให้รอดก่อนแต่ว่าค่าเงินจะเสื่อมเละแน่นอนนะครับแล้วรวมถึงทำให้ทองคำในประเทศราคาขึ้นด้วยหรือจะเกิดเงินเฟ้อด้วยครับต้องดูว่าประเทศจะเลือกท่าไหนแต่ท่าไหนก็จะเจ็บทั้งหมดเลยนะครับมารอดูกันนะครับมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึง emerging market ที่มีความท้าทายอย่างหนักนะครับเรื่องของค่าที่เสื่อมค่านะครับเพราะช่วงหลังในอเมริกาพี่ใหญ่เนี่ยครับก็มีท่าทีนะจะลดการอัดฉีดนะครับแล้วก็จะขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดด้วยเพราะว่าเงินเฟ้ออเมริกากลับแล้วนะครับแต่การที่ประเทศแม่ประเทศใหญ่เนี่ยขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะทำให้ เงินลงทุนต้องเข้าอเมริกา เงินดอลลาร์ก็แข็งนะฮะแข็งเพราะ สอง อย่างครับ หนึ่ง คือผลตอบแทนสูงนะครับสองคือความปลอดภัยสูงด้วยนะครับถ้าวันนี้เนี่ยประเทศใหญ่ๆความปลอดภัยที่เข้มแข็งบวกได้ดอกเบี้ยเพิ่มโอ้โหเงินไหลเข้าแน่นอนนะครับและหากมองอีกมุมเนี่ยประเทศกลุ่ม emerging market หรือกลุ่มกำลังพัฒนากลุ่มเกิดใหม่เนี่ยต้องยอมรับว่าช่วงนี้กระทบหนักจริงๆนะครับอย่างแรกเลยคือเครื่องมือด้านการเงินเขาเนี่ยค่อนข้างอ่อนแอนะครับไม่ได้พิมพ์เงินได้ไม่ได้ คิว อี ได้นะทำนี่โดนโดนด่าเลยนะครับคือทำไม่ได้นะครับบวกกับมีปัญหาเรื่องของ bubble ฟองสบู่จากอสังหาจีนก็ตามเนี่ยก็คนก็กังวลว่าจะลามไปทั่วเอเชียหรือ emerging market หรือเปล่า ก็เลยอ่ะขอทิ้งหมดเลยนะครับแล้วก็เข้าไปถือเงินดอลลาร์ดีกว่านะครับหากดูในตุรกีเองก็ตามนะครับในบราซิลเองก็ตามเนี่ยค่าเงินก็เสื่อมค่าไม่กลับมาเลยนะครับเงินเฟ้อก็รุนแรงมากนะครับและที่ประเด็นสำคัญคือว่าตอนนี้บรรดา emerging market เนี่ยเริ่มที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วนะเออขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะตรึงค่าเงิน แต่คำตอบคือตรึงไม่ได้ครับค่าเงินยังอ่อนยวบอยู่ดีครับก็เลยตั้งคำถามว่าเฮ้ยไม่ได้หรือว่าไม่พอนะครับถ้าวันนี้จะขึ้นดอกเบี้ยที่สูงเนี่ยในในในประเทศเนี่ยนะครับ เอส เอ็ม อี เอส ต่างๆนานาบริษัทในประเทศคนประชากรเนี่ยนะครับที่มีหนี้ต่างๆเนี่ยก็ต้องรับผลกระทบหนักมากเหมือนปี สี่สิบ บ้านเราที่แบบดอกเบี้ยขึ้นไปสอง digit เนี่ยนะครับโอ้โหคนที่กู้บ้านก็ก็กระอักกระอ่วนพอสมควรเลยนึกภาพไหมครับนั้นก็เลยมีบางคนที่บอกว่าโหไม่เอาแล้วไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วปล่อยไหลไปเลยนะครับปล่อยไหลไปเลยนะไม่ขึ้นดอกเบี้ยเพราะว่าขึ้นไปก็ ต้องขึ้นแรงมากพอถึงจะตรึงค่าเงินได้ ถ้าเป็นปุ๊บไม่ต้องทำแล้วปล่อยเลยยังไงก็ตรึงไม่ได้ทำให้คนในประเทศเนี่ยได้แบบออพออยู่ไหวดีกว่านะครับแต่สุดท้ายเนี่ยการที่เงินมันเสื่อมค่าเนี่ยเงินไหลออกเนี่ยมันก็ค่อนข้างทำให้เงินเฟ้อหรือทรัพย์สินทองคำอะไรเงี้ยมันแพงขึ้นนั่นเองนะครับก็ต้องรอดูไปว่าจะแก้ไขอย่างไรและผลจะออกเป็นยังไงก็เอาใจช่วยกันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและถ้าใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยฮะก็สามารถกด subscription ห้องเรียนวงในนี้เลยมีทั้งคริปโต Bitcoin Ethereum นะครับ DeFi นะครับแล้วก็ทองคำ Silver Macro อะไรก็มีครบเลยนะครับในคลิปที่แล้วเนี่ยทัวร์ลงยับเลยนะฮะบอกว่าไอ้นะทองคำจะส่งไม้ให้ Bitcoin นะครับไม่ได้แปลว่า Bitcoin มาแทนทองคำนะเว้ยแต่ว่าผมว่าทองคำกับ Bitcoin อ่ะมันเป็นทรัพย์สินที่ทำหน้าที่เหมือนกันนะครับเหมือนกันในการต่อต้านนะครับเรื่องของการรวมศูนย์ต่อต้านเรื่องของทุนนิยมที่บิดเบี้ยวนะครับต่อต้านเรื่องของการพิมพ์เงินมี supply เงินใหม่ๆขึ้นมามากมาย คนสมัยก่อนก็ถือทองคำเพราะว่าเขาไม่ชอบเฟดเขาไม่ชอบธนาคารกลางไม่ชอบระบบการเงินถูกปะเขาเลยถือทองคำแล้วก็ตะโกนด่าเฟดเข้าไป แต่คนสมัยนี้เขาเลือกที่ใช้บิตคอยน์แต่ทำหน้าที่ต่อต้านระบบการเงินเก่าได้เหมือนกันนั้นผมคิดว่าสองฝั่งนี้อยู่ข้างเดียวกันอย่างที่คุณเห็นในค่าเงินที่สูญเสียแล้วทองคำราคาขึ้นบิตคอยน์ราคาขึ้นนั่นแหละนะครับนั้นศัตรูของทองคำกับบิตคอยน์ไม่ใช่เป็นศัตรูกันแต่นั่นคือเงินกระดาษนั่นเองโอเคขอบคุณทุกคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.